สวัสดีครับ ผมบอลจาก Patteerait นะครับ วันนี้เรามาติดกล้อง เจ็ดสิบ ไม เอ ห้าหนึ่งศูนย์ ตัวนี้ เป็นกล้องหน้ากล้องหลัง นะครับ เดี๋ยวมาดู Honda HR-V คันนี้ ข้อดีของตัว ข้อดีของตัว เจ็ดสิบ ไม เอ ห้าหนึ่งศูนย์ คือมันมีระบบ Screen Saver แสดงเวลานะครับ ตัวนี้การแสดงเวลาก็จะสัมพันธ์กันกับฟิล์ม ถ้ามันกัน จี พี เอส เวลามันก็จะเพี้ยนนะครับ ดังนั้นถ้าเราใช้ฟิล์มที่ สัญญาณ จี พี เอส รับได้ เวลาก็อัปเดต แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของ ตัว เอ ห้าหนึ่งศูนย์ คือมันเป็น Picture in Picture ซ้อนจอได้ นะครับ คราวนี้กล้องจะติดอยู่ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็เก็บงานเข้าตามระบบ ตัว กล้อง เจ็ดสิบ ไม เอ ห้าหนึ่งศูนย์ มันเป็นกล้อง ที่อัปเกรดฟังก์ชันขึ้นมานะครับ สำหรับคนที่จะติดณตอนนี้เลยนะ ไป ห้าหนึ่งศูนย์ เลย เพราะ ห้าหนึ่งศูนย์ นะอัปเกรดทุกอย่างไว้หมดแล้ว ทั้งระบบทั้งซอฟต์แวร์ ทั้งเฟิร์มแวร์ใหม่หมดเลย นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ที่เป็นโซนี่ตัวใหม่ด้วย มันก็ ทำให้เราเก็บภาพได้แบบคมชัดมากยิ่งขึ้น ผมมี test ไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับ ไปดูได้ว่า ห้าหนึ่งศูนย์ เก็บภาพได้ดีกว่า ตอนนี้อยู่ในช่วงของการทำตัว field tab นะครับ เดี๋ยวเราทำ field tab เสร็จแล้วเราก็เก็บสายแล้วไปที่กล้องหลังละ เพราะว่า กล้องหน้าขึ้นเสร็จเรียบร้อย สิ่งตรงหาไม่หนีบไม่เจอ อ่ะมา ตอนนี้เราเดินสายมายัง ห้องโดยสารทางตอนหลังนะครับ เดี๋ยวก็ จะเดินสายผ่านมาด้านฝาหลัง คันนี้เป็นฝาแบบ เมนวล ท่อยางของ เอช อาร์ วี ถ้าเป็นตัวเมนวลจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินสายอ้อมมาแล้วขึ้นท่อยางตัวนี้ แล้วค่อยเอากล้องติดตรงกลาง นะครับสำหรับ Honda เอช อาร์ วี คันนี้นะครับ ติด เจ็ดสิบ ไมล์ เอ ห้าหนึ่งศูนย์ เป็นกล้องแบบ สองจุดเจ็ด เค หรือใครจะเรียกว่า สาม เค ก็ได้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกเจ็ดห้า ให้คุณภาพแบบ เอช ดี อาร์ ก็คือเก็บแสงในที่มืดได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ The work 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 อ่ะ เดี๋ยวเราจะ ทำการร้อยสายไปยังห้องโดยสารด้านหลัง เดี๋ยวจะตั้งหน้ากล้องให้ลูกค้าด้วย สำหรับ Honda เอช อาร์ วี นะครับ ก็เสร็จแล้ว กล้องยังไม่มา ต้องมาดู ต้องมาดูด้านนี้ มาดูด้านนี้ครับ ไป ไป ไปดูด้านนู้นจะเห็นชัดกว่า ใช่
ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ Honda เอช อาร์ วี คันนี้นะครับ ที่เขาเลือกกล้อง เจ็ดสิบ ไมล์ เอ ห้าหนึ่งศูนย์ ซึ่งเป็นกล้องรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับความละเอียดของกล้องตัวนี้คือ สองจุดเจ็ด เค หรือใครจะเรียกว่า สาม เค ก็ตามนะครับ งานติดตั้ง Honda เอช อาร์ วี นะครับ ลูกค้าสามารถนัดหมายทางร้านเข้าไปติดตั้งได้ที่บ้าน หรือที่ทำงานของลูกค้า ขอเพียงมีพื้นที่มีบริเวณสำหรับงานติดตั้ง นัดหมายแล้วล่วงหน้า ติดตั้งเสร็จ จ่ายเงินหน้างาน ได้กล้องติดรถยนต์คุณภาพสูงๆ ไปใช้งานเพิ่มความปลอดภัยให้กับการขับขี่ของเรานะครับ อย่าลืมนะครับ คิดถึงกล้องติดรถยนต์ ทักมาหาเราเลย ไลน์อยู่ท้ายคลิปนี้แล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ